พี่จิน
มีอะไรเหรออาปุน
พี่เห็นโดจินหนูไหม
อั๊วไม่เห็นหรอกของพรรค์นั้นน่ะ
เค
โดจินคืออะไรวะ
รู้สึกเหมือนมีใครมอง กลัวแล้ว
ไต้หวันนี่ ทักหน่อยดีกว่า ไต้หวัน
ฮ่องกงอ่ะ
น่ารัก ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นเห็นร้องไห้อยู่
เหมือนมีคนแอบมองอ่ะ ช่วยผมที
ไต้หวันไปก่อน เดี๋ยวจัดการเอง
คงจะไม่มีใครตามมาใช่ไหมอ่ะ
มี
ไงไต้หวัน อย่าจองเวรจองกรรมกับผมเลย
เดี๋ยวเถอะ ไต้หวันทำไมอยู่คนเดียวล่ะ จีนฮ่องกงไปไหน
พี่จีนหายไปไหนไม่รู้ ส่วนพี่ฮ่องกงหาคนแอบมองผมฮะ ด้านฮ่องกง
จีนแอบตามไต้หวันใช่ไหม อะไร ใครตาม ฉันเปล่า ไต้หวันน้องฉัน
ไต้หวัน พวกพี่เป็นไงอะ
ช่วยหาคนร้ายนะ
ใช่ คนร้ายใครอ่ะ
คนโรคจิตชุดแดงน่ะ เชือดแม่ง
ชิบหายแล้ว
ดันลืมลิปมันไว้ในห้องไทยซะงั้น ดันลืมตอนแต่งหญิงด้วย
เฮ้ย หวังว่าไทยจะไม่อยู่เชี่ยวละ
ไง
ลิปกู ชิบหาย อีกระเทย
มึงสิกระเทย โจ